สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการสวนศรีโซซายตี้รายการนี้ดูดีมีสาระค่ะ ดิฉันธนฐาลิมสวัสดิ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ หัวข้อเรื่องที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ก็คือการบริการวัคซีน Phyzer ให้กับนักเรียนในกลุ่มอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีค่ะ จากที่กรมควบคุมโรคได้เปิดเผยข้อมูลนะคะ ในเรื่องของการแจ้งความจำนงของผู้ปกครองที่จะอนุญาตให้บุตรหลานได้รับวัคซีน Phyzer นะคะ คิดเป็นเกือบร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด ของนักเรียนทั่วทั้งประเทศค่ะซึ่งการบริการจัดสรรวัคซีนนี้จะได้รับครบภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ บริการทั่วทุกจังหวัดภายในประเทศค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของนักเรียนนิสิตนักศึกษาก็คือกลุ่มอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่เราจะเปิดเรียนออนไซต์ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ และสำหรับโรงเรียนสวนศรีวิทยาของเรานะคะ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการบริการการฉีดวัคซีน Phyzer ให้กับนักเรียนนะคะ ก็เลยมีการได้แสดงความห่วงใยนะคะ ผ่านท่านรองผู้อำนวยการดาราวดีบรรจงช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนศรีวิทยาฝ่ายบริหารกิจการนักเรียนค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต การประกอบอาชีพ และการจัดการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการจึงแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการฉีดวัคซีนป้องกันให้กับนักเรียนนั่นคือวัคซีน Phyzer โดยกำหนดฉีดให้กับนักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป หรือนักเรียนที่อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เพื่อให้นักเรียนสามารถกลับเข้าสู่ห้องเรียนได้ตามปกติ สำหรับโรงเรียนสวนศรีวิทยานั้น เราได้มีการสำรวจความยินยอมของการฉีดวัคซีน Phyzer จากผลการสำรวจพบว่าผู้ปกครองยินยอมให้นักเรียนฉีดวัคซีน Phyzer คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสวนศรีวิทยาของเราได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว โดยแบ่งออกเป็นเข็มที่หนึ่ง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามหก เข็มที่สอง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ทั้งนี้ก็คิดว่าจะได้รับวัคซีนครบโดสก่อนเปิดภาคเรียนค่ะ
ค่ะ และสำหรับในประเด็นที่มีการตั้งข้อสงสัยกันอย่างมากมายนะคะ ในเรื่องของความจำเป็นที่เราจะต้องจัดหาวัคซีนให้กับนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี รวมไปถึงการที่เราจะมีการบริหารจัดสรรวัคซีนให้กับประชาชนโดยทั่วไปในเขตอำเภอหลังสวนนั้นนะคะ ก็ขอให้ได้รับความชัดเจนจากนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์มหารัตนวงศ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลังสวนค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สำหรับความจำเป็นในการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นะครับ ในกลุ่มนักเรียนเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับในหมู่ประชาชนอย่างกว้างขวาง และกลุ่มหนึ่งที่มีความเสี่ยงสูงก็คือกลุ่มนักเรียนนะครับที่อยู่ในสถานศึกษา เนื่องจากว่ามีการเรียนรวมกันในห้องเรียน และก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันในหลาย ๆ กิจกรรมด้วยกัน เพราะฉะนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันโรคจึงมีความจำเป็นในการป้องกันโรคนะครับ สำหรับการกระจายวัคซีนนะครับ หรือการบริหารจัดการวัคซีนในจังหวัดชุมพร โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร ได้รับการจัดสรรวัคซีนโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้จัดสรรมาให้จังหวัดชุมพรประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน โดสเศษนะครับ ได้กระจายไปตามโรงพยาบาลต่างๆ ทุกแห่งของจังหวัดชุมพร เพื่อให้บริการกับนักเรียน ในในชั้นต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง ซึ่งการจัดสรรของอำเภอหลังสวนนั้น เราได้ให้สำนักงานพื้นที่เขตการศึกษา เป็นผู้จัดโควต้าให้กับนักเรียนในสถานบริการต่างๆ ของอำเภอหลังสวนนะครับ ซึ่งทางโรงพยาบาลหลังสวนได้รับการจัดสรรวัคซีนมาประมาณ หกร้อย โดสนะครับ ซึ่งคิดว่าการจัดสรรวัคซีนงวดแรกอาจจะไม่ได้ครอบคลุมนักเรียนทั้งหมด แต่ว่าสามารถควบคุมกลุ่มเสี่ยงได้ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการฉีดวัคซีนในครั้งนี้เนี่ยจะยังประโยชน์ให้กับนักเรียนในสถานศึกษาต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงครับผม
และการอัปเดตในเรื่องของข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในอำเภอหลังสวนของเรานะคะ มีแนวโน้มในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรียนเชิญคุณสุรวุฒิเมฆนิตินะคะ นักวิชาการสาธารณสุขจากโรงพยาบาลหลังสวนค่ะ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับของจังหวัดชุมพรของเรานะครับก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับจังหวัดชุมพรเรานะครับก็เป็นหนึ่งในเจ็ดจังหวัดของเขตสุขภาพที่สิบเอ็ด นะครับ จากสถิตินะครับการเกิดผู้ป่วยรายใหม่ของจังหวัดชุมพรเรานะครับก็ถือว่าเป็นติดลำดับที่สี่นะครับของเขตสุขภาพ ตั้งแต่การระบาดระลอกที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นการระบาดระลอกใหม่ล่าสุดนะครับตั้งแต่วันที่สองเมษายนจนถึงปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นยี่สิบสาม คนนะครับแล้วก็มีอัตราการตายค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับก็คือหกสิบแปดราย นะครับซึ่งสถานการณ์เหล่านี้นะครับตอนนี้ได้แพร่กระจายไปยัง ครอบครัวและก็ชุมชนนะครับซึ่งหนึ่งในกลุ่มเหล่านี้ก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งมีการแพร่กระจายในกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง นะครับซึ่งจากสถานการณ์เหล่านี้นะครับทางโรงพยาบาลหลังสวนนะครับก็จะมี จุดบริการให้วัคซีนของน้องๆนักเรียนนะครับที่จะฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคดังกล่าวนะครับให้กับ พี่น้อง ชาวหลังสวนและก็น้องๆนักเรียนทุกคนครับ
และในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าจะมีการจัดสรรวัคซีนให้กับนักเรียนครบร้อยละหนึ่งร้อยนะคะในอำเภอหลังสวน ก็ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงอังคณานาคอุบลนะคะ ได้ให้ข้อชี้แจงในเรื่องของผลข้างเคียงที่กำลังจะเกิดขึ้น และก็ความจำเป็นที่เราจะต้องมีการจัดสรรวัคซีนในส่วนนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สำหรับวัคซีนในน้องนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยอิงตามคำแนะนำของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์นะคะ ซึ่งออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้อนุมัติให้ มีคำแนะนำในการดูแลเรื่องของการฉีดวัคซีนนักเรียนนะคะ โดยที่วัคซีนที่รับอนุมัติในประเทศไทยตอนนี้ที่ผ่านองค์การยาและเภสัชกรรมนะคะ หรือผ่านอออยมา ก็คือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ปัจจุบันมีอยู่สองยี่ห้อนะคะ ก็คือยี่ห้อของไฟเซอร์และมาโดน่า อำเภอหลังสวนเราตอนนี้นะคะ เราได้รับยี่ห้อของไฟเซอร์ ซึ่งได้รับการดูแลนักเรียนกลุ่มไหนบ้างที่ควรจะได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็แบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเด็กที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป อันนี้ทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถรับวัคซีนชนิดนี้ได้นะคะ กลุ่มที่สองก็คือ สิบสอง ปีขึ้นไปทุกเพศนะคะ ที่มีโรคเรื้อรัง เจ็ด โรคหลัก เจ็ด โรคหลักนี้หมายถึงว่าหากว่าน้องเกิดการติดเชื้อโควิด จะมีความเสี่ยงสูงในการได้รับผลกระทบจากการติดเชื้อโควิด เพราะฉะนั้นจึงอนุมัติให้เขาได้รับวัคซีนนะคะ กลุ่มที่สามก็คือเด็กอายุ สิบสองถึงสิบหก ปีขึ้นไป แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ถ้าเป็นเด็กเพศหญิงสามารถรับวัคซีนทั้งเข็มหนึ่งและเข็มสองได้เลยนะคะ วัคซีนไฟเซอร์นี่ได้ฉีดทั้งหมดสองเข็ม ก็คือเข็มที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เข็มที่สองจะห่างจากเข็มแรกประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วัน เด็กผู้หญิงเนี่ยในงานวิจัยที่เราศึกษามาตอนนี้สามารถฉีดได้เพราะมีอาการข้างเคียงน้อยมากนะคะ แต่เด็กผู้ชายที่แข็งแรงดี สิบสองถึงสิบหก ปีนะคะ ก็แนะนำให้ฉีดเข็มหนึ่งเพื่อให้ได้รับภูมิคุ้มกันก่อน แต่ให้ชะลอการฉีดเข็มสองเพื่อรอศึกษาความปลอดภัยนะคะในการรับวัคซีนเข็มสอง เมื่อรับวัคซีนแล้วนะคะ วัคซีนชนิดนี้ก็เหมือนกับวัคซีนชนิดอื่นๆของเอ่อวัคซีนป้องกันโควิด อันหมายถึงว่าฉีดเสร็จแล้วอาจจะมีไข้เข็ดปวดเมื่อยปวดบวมตำแหน่งที่ฉีดได้ มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัว ท้องเสียมีผื่นขึ้น หากว่าเป็นอาการเล็กๆน้อยๆนะคะ ผู้ปกครองและนักเรียนสามารถใช้ยาบรรเทาอาการได้ เช่นมีไข้ใช้ยาพาราเซตามอลได้ มีถ่ายเหลวอาจจะกินเป็นเกลือแร่ชดเชยอาการขาดน้ำได้ มีผื่นคันใช้ยาทาแก้คันทั่วไปได้ แต่ว่าอาการเฉพาะของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือวัคซีนไฟเซอร์เฉพาะก็คืออาการเกี่ยวกับหัวใจและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะคะ พวกนี้จะมีอาการให้สังเกตอะไรได้บ้าง ก็คือจะมีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ ใจสั่น หน้ามืดนะคะ รู้สึกใจวิววิวนะคะ หากว่ามีอาการรู้สึกไม่สุขสบายหรือผิดปกติเหล่านี้ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะคะ ซึ่งในการฉีดวัคซีนเราจะให้ใบสังเกตอาการกับน้องๆไปอยู่แล้ว กรณีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อฉีดวัคซีนแล้วนะคะน้องๆนักเรียนควรงดกิจกรรมหรือการออกกำลังกายประเภทหนักๆอย่างน้อยสองสัปดาห์เพื่อให้ร่างกายมีเวลาพักฟื้นนะคะมีอาการข้างเคียงใดๆให้รีบบอกผู้ปกครองโดยเร็วและมาพบหมอนะคะก็สำหรับอำเภอหลังสวนเรานะคะก็ได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะในยามของการจัดการโควิดนะคะ
และสิ่งที่จะสร้างความกังวลใจไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือในส่วนของผู้ปกครองนะคะ ที่วันนี้ได้มีตัวอย่างของผู้ปกครองนะคะ ที่ได้ติดตามบุตรหลานนะคะ มาดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เดี๋ยวเราไปสอบถามผู้ปกครองกันดีกว่าค่ะว่ามีความกังวลใจในเรื่องใดบ้าง หากในอนาคตอันใกล้นี้โรงเรียนจะเปิดเรียนตามปกติค่ะ
ครับสวัสดีครับเป็นผมเป็นผู้ปกครองของ ณัฐพงษ์จันทร์ธรรม โรงเรียนสวนศรีวิทยา ในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ ผมมีความรู้สึกว่า จะมีความปลอดภัยในการจะไป เปิดเทอมหน้า และก็ ผมคิดว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วจะมีภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันของนักเรียน จะทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และก็ ในความกังวลของผู้ปกครองของผมนี้ถือว่า วัคซีนนี้ มีความปลอดภัยสูงผมมีความมั่นใจใน การฉีดวัคซีนในครั้งนี้ และหวังว่า นักเรียนทุกคนจะได้วัคซีนนี้จะมีภูมิคุ้มกันสูง และเปิดเทอมหน้าจะได้เรียนปกติครับ
และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ จะขาดไปไม่ได้เลยค่ะ บุคคลที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการรับบริการในครั้งนี้ก็คือนักเรียนนะคะ เราไปรับชมกันดีกว่าว่า ในการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไร และนักเรียนเองมีแนวทางที่จะประชาสัมพันธ์หรือเชิญชวนให้เพื่อนนักเรียนเนี่ยมารับวัคซีนเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดออนไซต์เร็วๆนี้ได้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับสำหรับการฉีดวัคซีนวันนี้นะครับก็ ความรู้สึกตอนแรกที่มาก็คือรู้สึกกลัวแล้วก็ประหม่าครับ แต่เมื่อได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้มีความเจ็บใดๆครับเพราะว่า ได้ฉีดกับคนที่ชำนาญการด้านการฉีดครับไม่ได้มีความน่ากลัวหรืออันตรายใดๆครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนให้มาฉีดวัคซีนกันเพื่อจะได้กลับไปเรียนในเทอมสองแบบ onsite ครับ
ค่ะฉีดวัคซีนเป็นยังไงก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็มีกังวลมากเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอติดตามผลอาการต่อไปค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้ฉีด เพราะว่าเราก็ได้มาถึงโดสหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตตัวเองค่ะ
ก่อนจะรับวัคซีนนะคะ มีอาการกลัวเข็มนิดนึงค่ะ แต่ว่าพอได้ฉีดแล้วก็ดีค่ะ ไม่เจ็บอะไร แล้วก็ฉีดแล้วไม่มีอาการเลยค่ะ ไม่ปวดไม่อะไรค่ะ
มาฉีดวัคซีนนะคะ รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ รู้สึกว่าตอนตอนแรกอ่ะหนูเป็นคนกลัวเข็ม แล้วพอมาฉีดจริง ๆ มันไม่ได้เจ็บเลย แล้วก็ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้เรียน onsite มากกว่าออนไลน์ค่ะ เพราะว่าจะจบม หก แล้วอยากเจอเพื่อนอยากใช้ชีวิตมปลายให้ดีที่สุดอะ
ว่าที่มาฉีดวัคซีนนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกกังวล แต่ว่าพอฉีดแล้วก็ไม่กังวลแล้วค่ะ คุณหมอก็มือเบามากๆค่ะ แล้วก็อาการข้างเคียงก็ไม่ค่อยมีค่ะ มีแค่ง่วงนิดหน่อย
ครับก็วันนี้มาฉีดวัคซีนก็ความรู้สึกก็คือตอนที่ฉีดก็คือเสียววูบวาบมาก พอเสียววูบวาบปุ๊บก็คือแบบพอหมอแทงเข็มก็ปุ๊บคือแบบ <gasps> หมอแทงแล้วเหรอ พอหมอแทงปุ๊บแล้วพอหมอฉีดก็คือเจ็บจี๊ดเลย แล้วพอฉีดเสร็จก็รู้สึกโล่งเพราะว่าเราฉีดวัคซีนแล้วครับส่วนตัวอยากให้เปิดนะครับเพราะว่าส่วนตัวชอบการเรียนที่โรงเรียนมากกว่าการเรียนออนไลน์แบบนี้เพราะว่ามันได้เจอทั้งเพื่อนแล้วก็บรรยากาศในโรงเรียนมันทำให้รู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการเรียนและมี passion ในการเรียนมากขึ้นครับ
ค่ะจากการจากบรรยากาศการฉีดวัคซีนวันนี้นะคะ ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็การบริการที่ดีจากคุณครูและโรงพยาบาลหลังสวนค่ะ แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ก็คืออยากให้โรงเรียนเปิดแล้วค่ะ
ค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือมาตรการในการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงกระทรวงศึกษาธิการที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนให้กับนักเรียนทุกๆคนนะคะรวมไปถึงในอำเภอหลังสวนของเราให้มีการเตรียมพร้อมในการเปิดเรียนในหนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้รวมไปถึงการได้รับความร่วมมือจากคณะผู้ปกครองทุกๆท่าน แต่อย่าลืมนะคะมาตรการที่ได้กล่าวมานั้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดของตนเองอยู่เสมอเพื่อให้เราทุกคนจะสามารถเผชิญต่อสู้กับโรคของโควิด สิบเก้า ตรงนี้ไปได้ค่ะ และสำหรับรายการสวนศรี Society รายการนี้ดูดีมีสาระสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะได้ติดตามพวกเราผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท สวนศรี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เพจ Facebook แล้วก็กดติดตามให้กับสวนศรี Channel ของพวกเราด้วยนะคะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามพวกเราได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ